วิธีใช้งานเครื่องนะคะ ก็คือเปิดโดยการบิดกุญแจไปด้านขวาเนาะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 โปรแกรมเนาะ แต่ว่าจะแบ่งโปรแกรมที่ใช้งานหลักๆอาจจะเป็น Pico Mode นะคะ กับ Long Pulse Mode นะคะ Pico จะไว้กำจัดเม็ดสีนะคะ ส่วน Long Pulse จะเป็นในกลุ่มของการยิงปรับจากกินรีจู แล้วก็กำจัดขนนะคะ Pico จะมีทั้งหมด 3 โปรแกรมด้วยกัน ก็จะมี Pico Second PTP แล้วก็ Multi Pulse นะคะ ส่วนโปรแกรมสำหรับ Long Pulse ก็คือ 2 โปรแกรมนี้เลย Long Pulse กับ Long Pulse Pro นะคะ Pico Second เรากดเข้าไปอะค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกใช้ว่าเป็น Auto Mode กับ Manual Mode นะคะ ถ้า Auto Mode เขาก็จะมีการแนะนำค่าพลังงานให้เราแล้วนะคะ ว่าใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวลองย้อนไปดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะมี Energy ที่เขาเซตให้รวมถึง Frequency ด้วย ส่วน Spot Size ที่เขาแนะนำเราจะต้องปรับเองที่ Hand Piece นะคะ ตรงนี้นะคะ หน่วยเป็นมิลนะคะ สมมติว่าเราจะเอา Coffee Spot นะคะ เขาให้เราใช้ Spot Size อยู่ที่ 4 มิล วิธีการปรับ Spot Size ก็คือเราจับบนล่างนะคะ ดันล่างขึ้นด้านบนแล้วก็หมุนนะคะ แล้วเอากลับเข้าที่เดิม อันนี้ก็จะเป็น 4 มิล เรากดเข้าไปเลย เขาก็จะเซตพารามิเตอร์ให้เรานะคะ ทีนี้หน้าจอมีอะไรบ้าง หน้าจอก็จะมีด้านบนสุดจะบอกโปรแกรมที่เรากำลังใช้งานอยู่นะคะ ส่วนตัวบรรทัดล่างตัวนี้จะเป็นบอกนาโนเมตรที่เราอยากจะใช้นะคะ 1064 755 แล้วก็ 532 นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้ โอเคค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกช็อตนะคะว่าเราใช้ช็อตไปแล้วกี่ช็อตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานนะคะ ซึ่งเขาจะคำนวณให้เรานะคะว่าถ้าเราใช้ 350 มิลลิจูลกับ spot size ที่ 4 มิลเนี่ย พลังงานจะอยู่ที่ 2.79 จูลต่อตารางเซนค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราปรับนะคะจาก 4 มิลนะคะ ขยายให้เล็กลงนะคะ พลังงานมันก็จะเยอะขึ้น แต่ถ้าเราขยายให้มันกว้างขึ้น จาก 11 จูลต่อตารางเซนตอนนี้จะเหลือแค่ 0.45 นะคะ จากนั้นถ้าเราได้พลังงานที่เราต้องการใช้แล้วให้เรากด Standby นะคะ แล้วก็ Ready อีกทีหนึ่ง แล้วก็เหยียบ foot switch ได้เลยนะคะ จะเป็นเหมือนแบบโปรแกรมที่เราใช้งานบ่อยๆนะคะ วิธีตั้งค่าพารามิเตอร์เบื้องต้นเนาะสำหรับโปรแกรมการยิงโทนนิ่งปรับสีผิวนะคะ เราจะเข้า Pico Second นะคะ เข้า Manual Mode นะคะ ปรับให้อยู่ที่ 1064 นะคะ จากนั้นเราปรับพลังงานอยู่ที่ 400 มิลลิจูลค่ะ เท่านี้นะคะ แต่ว่า spot size อ่ะ เราจะใช้อยู่ที่ 7 นะคะ เริ่มต้นที่ 7 นะคะ ถ้าแรงไปเราสามารถขยายให้เป็น 8 ได้ พลังงานมันก็จะ soft ลงเนาะ ส่วน frequency ตัวนี้ ลูกค้าสามารถใช้ตามความถนัดได้เลยค่ะ อาจจะใช้เป็น 10 เฮิร์ตซ์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเริ่มต้นที่ 8 ถึง 10 เฮิร์ตซ์ก็ได้จะกำลังดีนะคะ จากนั้นก็กด standby แล้วก็ ready ได้เลยนะคะ ส่วนอีกตัวโปรแกรมหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะยิงขนอย่างเงี้ย เราเข้าที่ long pulse ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรับพลังงานใช้ที่ 1,000 มิลลิจูลนะคะ แต่ spot size เราจะลดเหลือ 6 มิลนะคะ เฮิร์ตจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 จะกำลังดีนะคะ ไม่เร็วไปไม่ช้าไปค่ะ แล้วก็ยิงได้เลย แต่ระยะโฟกัสของตัว long pulse อาจจะต้องยกสูงขึ้นนิดนึงนะคะ ประมาณนี้กำลังโอเคค่ะ